สวัสดีค่ะ ดอกไม้สีม่วงและแมลง ดอกไม้สีม่วง ดอกไม้แห่งความสดใสสดชื่น และเป็นสีโปรดของใครๆหลายคน วันนี้ดอกไม้สีม่วง คือโรสแมรี่ค่ะ เมื่อเราพูดถึงโรสแมรี่ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงรู้สึกถึงกลิ่นหอมจากใบของโรสแมรี่ที่นำไปใช้ประโยชน์มากมาย กลิ่นอันหอมชื่นใจ และช่วยทำให้เราผ่อนคลาย โรสแมรี่มีคุณสมบัติมากมายในการปรุงอาหาร ในการทำน้ำมันหอมระเหย ใช้ดับกลิ่นคาวปลา ผสมแป้งเพื่อให้เกิดความนุ่มฟู เอาไว้ทำเป็นกลิ่นหอมระเหยที่แสนชื่นใจ มีผลในการกระชับผิว สร้างเสริมและการผลิตคอลลาเจน คุณสมบัติมากมายก่ายกองหรือสรรพคุณของโรสแมรี่ ได้ระบุไว้ในเพจต่างๆมากมายก่ายกองให้เราได้ค้นหา แต่วันนี้ดอกสีม่วงของโรสแมรี่ในวันนี้ แสนสดชื่นและสวยงาม สั่นไหวพลิ้วไปตามสายลมที่พัดเอื่อยเข้ามาปะทะ แมลงตัวเล็กตัวใหญ่หลายตัว พากันมาดอมดมและสูดเอา ความหวานสดชื่นของโรสแมรี่ เพื่อเอากลับไปบ้านของตัวเอง แค่หยิบใบมาขยี้ดมก็รู้สึกชื่นใจ และรู้สึกผ่อนคลายเป็นอย่างยิ่ง อยากมีไว้สักต้นที่บ้าน เชื่อว่าการนำกิ่งไปปักชำคงจะมีผล เดี๋ยวมาคอยตามดูกันว่าเราจะมีต้นโรสแมรี่สักกิ่งสักต้นอยู่ที่บ้านหรือไม่ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมโรสแมรี่ และเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะรู้จักโรสแมรี่ สาวน้อยสีม่วงเป็นอย่างดี ขอบคุณและสวัสดีค่ะ